อินเวดเวทเวทเวทโกโก
หายหาย
โกโกอินโกเร็ว
หาย
ไป
มา
ดีดีทางนี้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 
เร็ว ฟาส กูตัวอ้วนอ่ะแป๊บนึงนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวกูอุ้มเอง
อ่ะ
เฮ้ยเราเจอแล้วเราเจอเป้าหมายแล้ว
อ้าว
โอ
อ่า
้
ให้อินกะระยะดีๆอ่ะเดินออกจากพุ่มนิดนึง
ได้
มึงแฟดทำไมเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
มึงงงดิตกใจดิ ถ้าเดินไปมันอาจจะแบบแฟดทันไงแต่อันนี้แบบ เนี่ยคิดมาแล้วไง
กลัวมันไม่รู้หรอกแค่กลัวมันเหม่อด้วยซ้ำ
หนูว่า
เฮ้ย
เฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เน้นชัวร์พี่เน้นชัวร์
เฮ้ย ชัวร์ เออใช่
เออ ดีดีดี
เอ็นชัวร์เอ็นชัวร์
อีกที สวย โทษทีพอดี แอดฟาโกมันติดมือมาให้นมเด็ก
ไอ้ซีรีแลก
เอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่ได้
<chuckles>
ดักมันดักมันแฝงแล้วแฝงแล้วแฝงแล้ว
ข้างหน้าหายมึงโดนกูแน่
โอเคขอบคุณครับโอ้โหน่ารักจริงๆเลยครับ
อุ้ย
โอ้สุดยอด
โอเคครับ
แม่งรู้รู้แม่งรู้แล้ว
เลย
เกือบแล้วซีรีแลก
ไอโฟนแฝงแล้วครับ
<chuckles>
เอาขอโทษครับขอโทษครับ
เดินมาเร็วพี่เดินมาเร็ว เออ หายจ้ะ
เหนื่อยแล้วอะ
หายหายเบิ้ลหายเบิ้ล
ไม่อยากแหกปากแล้วอะเหนื่อยพอดีกว่า
เออว่ะไอ้เหี้ยเหนื่อยเหมือนกันว่ะเงียบแป๊บนึง
เออวิ่งไปหาไอ้มาร์กแล้ว
พี่ไม่เหนื่อย
เงียบดีกว่า
เซราฟีนไป
กัน กันเหรอ
ไอ้มาร์กระวังเซราฟีนนะ
ระวังเซราบิมเซราบิมซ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 ิม อ๋อกูต้องเงียบนี่ ไอ้ซ่า
แม่งมีแฟลช
โอ้โห โอ้เงียบมากควาย
สวยล้าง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 
พี่ให้น้องได้คิวไงแต่เซราฟีนได้ไง
กำลังไปกำลังไป ฆ่าน้องไม่ได้หรอก
อย่าหลบหลบหลบซ้ายนิดนึงซ้ายนิดหน่อยอร่อยดี อ่ะ
อ้าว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 
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วกระทืบกระทืบกระทืบ
อ้าว
ก็อ้าวกะลีกะลีชิบหายกะลีน้องมาฆ่ามัน
กูตัวอะไรกูตัวอะไรอืมอืม
มึง หมาไง
อืมอืม อืม อืม
เอ้าขำอะไรพี่ก็มันขำกูตัวอะไร
ก่อนจะแปลงร่างมาป้าเดียวดาย
ก็หมาไง
ลืมตัวลืมตัวไงเพื่อนลืมตัวว่าตัวเองเป็นอะไร
เป็นคนเป็นคนดี
แล้วน้องมาอย่า
โอ้ อูแมว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย
ไปดีกว่า
โอ๊ยทำไม
อ้าว
พี่
ทำไม
พี่พี่ทำไม
เจ็บคอเหลือเกินทำไมพี่เบลต้องให้ผมโวยวายด้วย
แหมทำให้เปิดจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย go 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 เอาแล้ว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 
ฮะ หกแล้วหกแล้ว
แล้วแล้ว
มาแล้ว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 
แล้ว แล้วแล้วแล้ว go go go
ข้างล่างดีกว่า
I'm coming I'm coming
เปลี่ยนทางนะไม่ต้องรอผมบอกนะได้คลิปได้แล้ว
เฮ้ย พี่อยากได้เลนกลางกับน้องมาร์คมันมันกลับไปยังอ่ะ
ผมไม่ผมไม่มีพี่
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะกำลังกลับมั้ง โอเค ดีมาก
เฮ้ยลีกูเห็นนะนี่นี่อยู่นี่
มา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 อุ้ยอุ้ยเยอะจังอะ
โซ โซ โซเอ้ยอย่าไปยุ่งพี่อย่าไปยุ่งดัน
ได้ได้ได้
โอ้ยสวยครับสวยครับโอ้ยช่วยด้วย
ดัน โซ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึง
โคตรคุ้มอะ
มึงได้ยินเสียงอินเมื่อกี้ไหม
โอ้ ย
ได้ยินบอกอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งพี่
ทำแบบนี้วะไม่ทำแบบนี้วะ
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวกูก็ไม่ได้เบาๆไอ้เหี้ยหนักแปดแสนโล
โอ้โหอ้วนไอ้อ้วน
เออกูอ้วนไงกูตามไม่ทัน
โคตรคุ้มอะ
โอ้โห กูขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้
ตลกอะมันมีเสียงแบบว่าปริศนากระซิบข้างๆบอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เราวิ่งไปไม่ทันไอ้เหี้ย กูวิ่งสามร้อยห้าสิบเองขนาดกูมีรองเท้าเนี่ย
เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคโอเค
ต้องยิงบวกอยู่บอกไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไป
เอ้ย
ไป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 
เรา
นู่น
ไป
ไปไม่ทันเว้ยเออสำคัญนะ
เดินไปอยู่
ไม่รู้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 
มันรู้มันรู้มันรู้โอ้โห
เฮ้ย
ผม
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่มึงตาย
ปาดิปาดิปาดิปาสลิปดิโอ้ยปาสลิปแบบกู มากูมากูมาเอิ้นเอิ้น Let's go let's go let's go
กูอ้วนไงกูก็เลยไม่
คิวกู คิวกู ไอ้ไอ้อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่มึงก็ยิงพุงกูจัง
อ้าว yes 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 มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ยิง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 เข้าไป
โอ้ มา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 
เสมอที่เสมอที่เสมอ
มามามาอินมาอินกูมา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 กู
เสมอ
มากูมากูมากูจะกูจะไปแล้ว
เออ ผมมาแล้วผมไปแล้ว
เอ้า เออ
เฮ้ยกินมากินมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปผมไปผมไป
ผมรับผมรับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่าเดี๋ยวกูฆ่าได้เอาเอาอินเอาอินเอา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 สวนสวน
ไม่รับไม่รับผมไม่รับผม
ไปผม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 ไป
สวนสวน สวนสวน
กูมาอยู่กูมาอยู่
สวน โอ๊ยไอ้กูอ่ะ
ไอ้บอกมาอยู่วะทำไมไม่มาวะ
มาผมมา มาผมมาผมมาผมมาแล้วผมมาเนี่ย
วะไหนวะ เนี่ยทำไมต้องเป็นกูกับมึงวะที่ตายอ่ะ
ไม่มีอีกคนนึง
มาอ๋ออ๋อเขาตายเขาตายไปก่อนแล้วเราไม่นับเราไม่นับเราไม่นับคนตายก่อน
ไม่ไม่อีกคนคนเปิดคนยิงกันตีเปิดเลยอีกคนอ่ะ
อ๋อโอเค
เห็นว่าคนยิงกันตีเปิดเลย
อ๋อไอ้คนเขาไอ้คนเขาตายไปนานแล้วปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
มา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 พี่ช่วยน้องมาร์คสิ
กูนี้อยู่ กูก็วิ่งอยู่นะกูได้แค่นี้แหละขากูก็เท่าอินนะ
คิวกูเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้วะเพื่อนไหนไหนพูดพูดกูดีๆสิเพื่อนทำไมทำอย่างนี้วะ
โดนพอดี
เนี่ยกูชอบมันดีสุดแล้วอย่าไปยุ่งพี่อย่าไปยุ่ง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบได้
เฮ้ย
มาไปกันแล้วไปกันแล้ว
กูไอเอิร์ดไอเบิร์ด
อย่าไปยุ่งอินอย่าไปยุ่ง
ต้องยุ่งพี่ต้องยุ่งอยากได้คิว
เฮ้ยคิวกูคิวกูเฮ้ยไอ้ควายกูทิ้งไปแล้วไม่ช่วยแล้ว ตายซะ ตายซะ เนี่ย เนี่ยแล้วคิวกู
สังคมเมาเมาเยาวชนเหลี่ยม
กูจะ กูจะดึงโซอี้
พี่หมาพี่หมาพี่หมา
ไอเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
อะไรยังไม่โดนอะไรเลยไหมเหรอ
โอ้โหเลือดกูเหลือแค่ไหนโอ้ยเอิร์ธเอิร์ธ
พี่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 ล่อมันพี่ไปล่อมันพี่ไปล่อมัน
เลยกูเลยเครียด แค่เนี้ย
อุ้ย
ตาลงมาแล้วเออตาลงมาแล้ว
มึงกูรอดจนกูตายแล้วพวกมึงอยู่ไหนกันหมด
ก็อยู่ข้างๆ
มาแล้วนี่ไง
อ้วน
พี่อะแหละ
พี่
กู
พี่ไม่หลบ skill เลย
เออ
อ้วน
พี่ไม่หลบเอง
ผมมาแล้วเนี่ยพี่
ดู ขนาดกูรองเท้าที่เร็วที่สุดแล้วกูยังวิ่งแค่สามร้อยแปดสิบอะไอ้สัสกูนึกว่ากูแบกไอ้หยาด <laughs> แบกแบกปูนมาด้วยอะ กูก็เลยบอกอย่าไปยุ่งกูตามไม่ทัน
พี่เราหนูไม่ไหวจริงๆแล้วไอ้เหี้ย
ตลกไอ้เหี้ยตาเนี่ย
เอามาดิมาดิมาดิมาดูกูปะล่ะมากูปะล่ะมากูกูเออ
เออ
นะบางที
แล้วมันเอาลิฟต์มันเอาลิฟต์เช็คกี้มันเอาลิฟต์ไอ้กี้
ไม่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 ผมได้กินเลือดผมได้กินเลือดกิน้เลือดกิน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 เลือด
ไอ้กี
กูไปอยู่
โอ้โห
อืม ไอ้เหี้ย
อ้าว
เฮ้ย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 พี่มาแล้ววะพี่มาพี่มาเอ้ยไฟไฟไฟ
พี่ รีบอยู่พี่รีบอยู่พี่พยายามอยู่กูเองกูเอง
ไฟ ไฟ เฮ้ยเอาเอา
มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยคิวกู
ช่วยช่วยผมนะครับ
เฮ้ยเพื่อนเอาขอบคุณครับขอบคุณนามามาคิวกูคิวกู เอาเอาเอา
กูกูอ้วนเนี่ยกูยังวิ่งไปไม่ถึงเลยเนี่ยพี่เบลเนี่ย กูพยายามแล้วเนี่ยกูตามไม่ทัน
เราต้องเข้าใจพี่ด้วยนะ
เห็นปะ
พี่เอาแมวมังกรหยุด
มาเลยมาเลยเพื่อนขี่ขี่หลังกูมาขี่หลังกูมาขี่หลังกูมาไปไป ไป
ไอ้เหี้ย
ทุเรศ
กูวิ่ง รู้สึกรู้สึกได้ได้น้ำดีขึ้นหน่อย มึงเจอกู
พาราลิมปิกหรือเปล่า
โอลิมปิก
มาแล้วมาแล้ว อ้าว
อ่ะเชียพี่เบลตาย
อ้าวทำไมพี่จะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณกินเลือดกินเลือด
เฮ้ยจะทำผม
กินเลือดกินเลือด
อ้าว
หยุดอ้าว อ้าวอ้าว อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
มาเก็บไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่ง
เอิร์ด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 ช่วยด้วยเอิร์ด
เปิดแล้ว อ๋อ
ได้ได้กี่เลือดได้กี่ กี่เลือดได้กี่เลือด
โอ้โอ้
เกือบไป
ได้ไม่ได้
อ๋อเนี่ยนะ ก็วับกลับเร็วขึ้นไงแล้วก็บินไว
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อโอเค
ไอสัตว์ถึงกูไม่วิ่งโอ้ไอสัตว์มึงดูวิ่งแล้วมึงดูกูวิ่ง
ไปเข้าไปเข้าไป
ไอสัตว์โคตรโลเพ ยิ่งกว่าไฟอ่ะ
ออโต้ออโต้ เฮ้ยไม่ต้องว่ะ
พี่มาพี่มาพี่มา
พี่ผมได้ยืนพักพี่
พี่มาพี่มาพี่มา
ผมผมไปช่วยเขาก่อน
เฮ้ยมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเป็นอาหารอะไรกับกูฮะ เฮ้ยเฮ้ยมึงอีกแล้ว
เพื่ออะไรวะมึงทำเพื่ออะไรวะเอิร์ธ
เอ้ย ลาก่อนเพื่อนรัก
นี่ไงมันเป็นเพราะว่าการเสียสละของผมไง
<laughs>
ตายซะ
พี่แมว
อยู่ที่
พี่เป็น อ้าวรอดได้ไงวะ
โอ้ไม่ตายวะ
อ้าว
โอ้ยควาย
เออกล้องทำไมทำงี้เนี่ย
เอออินทำไมทำอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหลาดไม่ทันว่ะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โหเฮียดีจังเลยไอสัตว์มึงบินไปเกือบทันดูกูกูวิ่งตามใครยังไม่ทันเลย
นี่ อยาก
<laughs>
กล้องไปรับเพื่อนมึงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับ
พี่เอิร์ธไปไหน
อุ้ย
ผมพยายามสปรินต์แล้วพี่แต่ว่าผมเหนื่อยพี่พี่ เฮ้ย
เอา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  เอาดูพี่เบลผมสตาร์ทรถอยู่
คนตัด
ไม่ใช่เสียงอะไรวะ
สตาร์ทรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถมาแล้วมาแล้วมาแล้วสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง
เดี๋ยวคนตัดเครื่อง ไอ้มาทำมอไซค์ตีสามเลย
เฮ้ยเพื่อนไปไป ไป มาแล้วมาแล้วเพื่อนรัก
ไปไปเลโกอิคุโย อาเกลิเน่
อีควาย
เฮ้ยยิงช้าๆหน่อยกูได้ยินพัก
เฮ้ย
มาทางนู้นเหรอ
อ้าว อ้าว
โอเค
ไอ้เชี่ย
อ้าว อ้าว
อ้าวไม่เป็นไรนะป้อมเรายังรักนายอยู่
โอเคแล้วก็รักเลยเหมือนกัน
พี่เบลไปตีมังกรเร็วพี่เบลตีมังกร
หลบ ไอ้เชี่ย
อะไร มึงก็ตีเองสิควาย
เดี๋ยวก่อน
เหี้ยจริงๆ
ไอ้เหี้ยตัวมันอ้วนน่ะ เหนื่อย
วิ่งแล้ววิ่งมังกร
ไอ้เหี้ยบนบนบน
สปิน
วิ่ง
เออเหนื่อย
เป็นไรอ่ะ
ไปกระเทย โอ้ย
เร็วๆจังหวะนี้แหละเอิร์ธไม่อยู่
เฮ้ยนี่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 รอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยพี่รอด้วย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 
เฮ้ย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 
อ๋อ
เฮ้ยกูช่วยมึงเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยกูได้หายใจอ้าว
กูช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้วเพื่อนกูช่วยมึงแล้วไม่เป็นไรนะเพื่อน
พี่เบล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 
กูจะไว้อะไรมึงมึงดูนะกูจะไว้อะไรมึง
โอ๊ย โอ๊ยกูจะเป็นลมโอ๊ยกูจะเป็นลม
อ๋อ
กู
โอ๊ย
กูไว้อะไรมึงนะเพื่อน
นี่นี่พี่เอิร์ธใส่เดี่ยวอยู่
อะไรอะใส่เดียวอ่ะ
ใส่เดียว
โอ้สายเดี่ยว
เอาเอามา
ใส่เดียว
โอ้ยโอ้ยเยอะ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 
โอ้ยเอา
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยกูผอมลงนิดนึงว่ะหนึ่งโล กูเร็วขึ้นว่ะ ขำเหี้ยอะไรวะ
มาพี่ช่วยไหม
ออกล่าใช่ไหม
ฮะอะไรรอดักคนอยู่
ออกล่าใช่ไหม อ้าวอ้าว อ้าว
เพื่อนรักกูช่วยแล้วเพื่อนรักเอาลาก่อนเพื่อน
อีคนบอกให้มึงเข้าอ่ะ มันยืนขึ้นนกอยู่อี
เอ้ารอดได้ไงวะ
เฮ้ยเพื่อนกูแก้แค้นให้มึงแล้วกูแก้แค้นให้มึงแล้วเพื่อน
เอ้าเฮ้ยรอดได้ไง
โอ้ยเลยเนี่ย
หนูเก่งไง
โอ้ยสัตว์กูกากอ่ะกูขอโทษอืมกูมันตัวอ้วนไง
อ้าว
ครับพี่
มาฟื้นมาเร็ว เร็ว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 
อืม
เนี่ยมันหล่อเท่มาก พี่นึกว่ามันไม่นึกว่ามันจะตายนะเนี่ย
พี่ผมไม่ได้บอก
เสียดายแต่โทษทีโทษที จริงมันไม่จากใจไม่รู้ว่ามันจะตาย
เนื้อ
เออ
กะเอาแค่แคน
หนูเก่งอะพี่หนูเก่งอะพี่
เอาแค่ cancel เฉยๆมันตายเลยอะโทษทีโทษที
อืม
พี่เข้าใจมาพี่เข้าใจ
เลิกทำตัวตลกกันดิเหนื่อยนะ
อ่ะ เออตลกอะไรวะ
เอ้า
อีคือ
ขอโทษได้ไหมที่กูทับอ่ะกูอ้วนไง
เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะเข้าเลยไหมล่ะ
เอาดิ
เข้า
เข้าเลยไหมล่ะ
ไป
ไม่ละเข้า
เข้าเลยไหมล่ะ
ไป
ไม่ละเข้าไม่ละเข้าไปโก้
ไป
อืม
เพื่อนรักเอาโซอี้ได้ไหมเพื่อน
อยู่ไหน
เฮ้ย
นั่นแหละดึงมาได้ไหม
ได้ดิ นี่ไง กูดึงมันมาแล้ว กูล่อมันเข้ามาในระยะ
ยอดเพื่อน เก่งมากจุ๊บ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 
ระยะเผาขน
จุ๊บ ไป go go let's go เพื่อนรัก let's go brother brother
กูยังวิ่งมาไม่ทันเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เนี่ยตัวนี้มันสนุกอย่างนี้ดิไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องฟาร์มคีเลยฟาร์มคน มันวะ
เออตัวนี้มันสนุกอะไรอย่างงี้เนี่ย